พุทธวจนะฉบับสังโยชน์หน้าที่ 6 ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณเป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในวิญญาณ ชื่อว่าอุปาทาน ภิกษุทั้งหลาย ขันธ์เหล่านี้เรียกว่าธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน นี้เรียกว่าอุปาทาน พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้คุณแม่หนิงสีวลี หรือคุณแม่อือ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับสังโยชน์หน้าที่ 7 ค่ะ